สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Gz Studio นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนปั๊มหัวใจ TikTok นะครับในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะมาปั๊มในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีในส่วนของคนมากดไลค์หรือกดหัวใจเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาปั๊มนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของขั้นตอนการปั๊มหัวใจ TikTok กันได้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีปั๊มของผมนะครับ ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าไม่ยากเลยนะครับ เพราะผมปั๊มครับเพจตัวนี้นะครับ ซึ่งเพจตัวนี้ตอนนี้ก็มีในส่วนของผู้ติดตามหรือเพื่อนนะครับ มากถึง สามหมื่นเก้าพันหกสิบ คนเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีรีวิวต่างๆด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการติดต่อมีนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ติดต่อมีนไปว่าสนใจปั๊มหัวใจ TikTok หรือปั๊มไลค์ TikTok นะครับ ซึ่งในส่วนของทางร้านนะครับเขาก็มีทั้งคนไทยนะครับ และคนต่างชาตินะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาลองปั๊มในส่วนของคนต่างชาติให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับ การปั๊มนะครับก็มีครบเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นส่วนของเพิ่มฟอลเพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียล ใครสนใจอยากจะปั๊มในส่วนของ โซเชียลไหนนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามแอดมินดูได้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะปั๊มด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปส่วนของตัวลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นลิงก์ที่เราสามารถเข้าไปปั๊มด้วยตัวเองได้นะครับเพจตัวนี้นะครับ การปั๊มนะครับจะไม่ใช้รหัสผ่านนะครับ มีทีมงานหรือแอดมินนะครับคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีนโยบายในส่วนของการคืนเงินนะครับ หากไม่ได้รับยอดและที่สำคัญร้านนี้เป็นร้านที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรทราคาการปั๊มไลค์หรือหัวใจ TikTok นะครับ ซึ่งการปั๊มไม่ต้องใช้รหัสผ่านนะครับ เก็บไว้ใช้งานได้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย หัวใจนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ และสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น หัวใจ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะลองปั๊ม หนึ่งพัน หัวใจนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยเก้าสิบ นะครับ สนใจปั๊ม หนึ่งพัน หัวใจครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะปั๊มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งส่วนของช่องทางนะครับ ในการติดต่อในการปั๊มนะครับ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามแอดมินนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งส่วนของช่องทางไว้ให้นะครับ ก็ด้านบนจะเป็นพวกรีวิวต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะครับ เขาก็มีในส่วนของรายละเอียดต่างๆให้เราดูนะครับ นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ใครที่อยากจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางไว้ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับ เราก็สามารถนำในส่วนของ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ไปสแกนชำระยอดได้เลยนะครับ และหลังจากที่ชำระยอดเสร็จนะครับ เราก็สามารถส่งในส่วนของ ตัวสลิปนะครับ ให้แอดมินได้เลยนะครับ หลังจากนั้นแอดมินนะครับก็จะเริ่มปั๊มให้กับเรานะครับ ซึ่งในส่วนของการชำระยอดนะครับ สามารถชำระได้ทุกธนาคารนะครับ หรือใครที่ไม่มีส่วนของบัญชีธนาคารก็สามารถชำระผ่าน True Money Wallet ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตเอาไปชำระในส่วนของยอดนะครับ ให้แอดมินสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการชำระในส่วนของยอดนะครับ ให้แอดมินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากชำระยอดเสร็จนะครับแอดมินก็จะให้เรานะครับส่งในส่วนของตัวลิงก์นะครับ ที่เราต้องการจะปั๊มนะครับ มาให้แอดมินนะครับ ตรงนี้เราเข้าไปในส่วนของ TikTok ของเรานะครับ และไปในส่วนของวิดีโอที่ต้องการจะปั๊มนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมยังไม่มีในส่วนของยอดไลค์เลยนะครับ เราก็กดไปที่ สาม จุดนะครับ และหลังจากนั้นกดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการคัดลอกลิงก์เสร็จนะครับ เราก็นำในส่วนของตัวลิงก์ที่เราได้ทำการคัดลอกนะครับ ให้แอดมินนะครับ หลังจากนั้นนะครับแอดมินก็จะเริ่มปั๊มให้เรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมนะครับจะมาสรุปนะครับ ให้ทุกคนได้รับฟังและรับชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าในส่วนของการปั๊มนะครับ ครั้งนี้จะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ ซึ่งแอดมินนะครับก็ได้ทำการเริ่มปั๊มนะครับ ให้กับเรานะครับ ตอนเวลา สิบห้าสี่สิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าจะใช้ส่วนของเวลานะครับกี่นาทีสำหรับการปั๊ม หัวใจ TikTok นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปหลังจากที่แอดมินได้ทำการเริ่มปั๊มหรือไม่ก็หลังจากที่แอดมินได้ทำการปั๊มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้ทำการส่งงานให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินก็ได้ทำการปั๊มนะครับ ตอนเวลา สิบห้าสี่สิบสาม นะครับ และได้ทำการส่งงานให้นะครับ ตอนเวลา สิบห้าสี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ หก นาทีนะครับ ได้ส่งของยอดหัวใจหรือยอดไลค์นะครับ มา หนึ่งพันสี่สิบสอง หัวใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูส่วนของหน้าโปรไฟล์นะครับ ว่ายอดจะขึ้นหรือไม่นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ยอดก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ มีในส่วนของคนกดไลค์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบสอง คนนะครับ ซึ่งถือว่าใช้เวลาไม่นานเลยนะครับสำหรับการปั๊มนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโปรไฟล์คนที่มากดหัวใจให้กับเรานะครับ ที่ได้ทำการปั๊มไปนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะปั๊มแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งส่วนของช่องทางในส่วนของการติดต่อเพจตัวนี้นะครับ ไว้ให้ทุกคนหรือ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามแอดมินนะครับ ดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาปั๊มให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ